สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแหล่ ซวดลวดสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่ ซวดลวดเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คนทางช่องยูทูบ ทางหลายๆ ช่องทางนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแหล่ ซวดลวด มื้อนี้ก็เป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ สำหรับการพักผ่อนของทีมงานคำผุนร่วมมิตรครับพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสดีครับพี่น้องค่ะ ว่าสิไปถ่ายบรรยากาศแดนเซอร์ของเฮาครับพี่น้อง แดนเซอร์ของเฮาสิรับจ็อบว่าซั่นว่า บ่แม่นรับจ็อบหยังดอก รับจ็อบอันรำหน้าไฟ งานศพของไอ้ยายอันน้องเฟิร์สพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งว่ากะเทยพากันเฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง แต่ว่าเสียงนี่ เสียงอันดนตรีก็อยู่ม่อๆ หูนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาบ่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ พี่น้อง บรรยากาศสดๆ ค่ะ บรรยากาศสดๆ อยู่ทีมงานคำผุนร่วมมิตรค่ะ
พบกับลิงบักกะเบา
<laughs>
โตโตติโต
เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เขากำลังซ้อมฟ้อนกันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยังกันนะ เฮ้ย ไลฟ์สดยังถ่ายลงช่องแล้วนี่
เอาสิ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้
มาคือแอบแท้ อันนี้ก็เป็นบรรดาแดนเซอร์ของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องดนครับพี่น้อง อันนี้น้อง
บักกะเบาค่ะ
มึงมาแนะนำดีเถอะอีนี่
ถ้าเป็นบันทึกออกก็ได้คุณพี่
ค่าตัวมาม่า 80,000
กูซูนตั้งแต่อัน
สวัสดีครับ
บ่ได้ซูนค่าตัวมาม่าเด้ กูซูนค่าบริการเติมเงิน
อันนี้มาใหม่ครับ
อีวิวขึ้นรอ
มาใหม่ป่ะนี่
มาใหม่ครับ
มาใหม่ครับติ
อันนี้
อันนี้เด็กใหม่
ครับ
โอเค โอ้
อันนี้เกย์บอสหรือเกย์ลุกลับครับ
ไปเศร้าหน่อย
หน้าข้างหลังต้องบ้างเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว คนใครเนี่ยมันมืดเด้ ถ้าเกิดมาเศร้าหน้าเปิดแจ้งเนี่ย <laughs> ทางหลังนี่โปเลย เออ
ใส่หมวกแม่ผมย่างตัวลงอยู่
เออ เออ อันนี้น้องมิวพี่น้อง นี่
ทำแต่พอตัว
น้องมิว
น้องมิวณัฐพรแดน
เออ รับมาได้
รับมาได้
นี่บอกที่บ้านผู้
หน้าไพ่นั่น
ตีลังกาอยู่บนเวทีคำผุนรวม
แม่นจ้า
ช่วงลำซิ่ง
นี่เอากล้องอย่างถ่ายก่อน
นั่งลงแต่ละเทื่อว่ามันตอกเสาเข็ม
ปืนสะเทือน
โอ้เนาะ
เอาไม่ปล่อยผม
เอายังกันนี่ เอาเปิดช่องดู
สวัสดีค่ะ พบกับลิงบักกะเบา ช่อง 7 HD
เออเลิศ
มึงต้องถ่ายด้วยเลยอ่ะ
สวัสดีครับ เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับน้อง
โอ้
แก้วนัทพร
เจ้านะตะพอ
อ๋อแต่ว่าซื้อนี่ซื้อแต้วแต่ว่าณัฐพรน่ะนะโยหัน
อันนี้แต้วยังวะ
อันนี้ เออแต้วมากระเบา
อีปอบ
อันนี้บรรยากาศซ้อมล่ำบ่
รำหน้าไฟ
ล่ำหน้าไฟของน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สไอ
ครอบครัว
ของครอบครัวน้องเฟิร์สเนาะเออพี่น้องบรรยากาศสดๆค่ะไอ้เกมิวเฮ็ดได้แต่เกมิวซุปตาเนี่ยซุปตาคำผุนรวมมิตร
บอกแล้ว
นั่งเลยนะครับ
เออ
เดี๋ยวแต่มึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โซรอดค่ะ
ทำอะไรคะ
ถอนขนค่ะ
ขนอะไรอ่ะ
ทุกคนค่ะ
<laughs> ตรงไหนมีขนถอนหมดใช่ไหม
ตรงไหนมีขนถอนหมดค่ะว่าขอบขนเยอะมากค่ะ
เออหัวแต่เฮ็ดคลิปไทยมือที่สองมือบ้านกับไทยมือนี่กับไทยหัวแต่เฮ็ดได้สองมือแล้ว อันนี้ลูกสาวพี่น้องลูกสาวมาใหม่มาจากโคราชพี่น้องมาจากปะไทยอันนี้เป็นป้าพี่นี่ป้าพี่ผู้สอนล่ำบ่ป้าพี่ อันนี้พี่พีคำผุนรถมิตรนะคะ
อันนี้เด็กใหม่เนี่ยอีอันนี้เด็กใหม่ล่ำเนี่ย
สุดแหลกนี่แล้วแต่กองเอ็มยูที่ได้นี่
โถู
ได้
ถ้าแบบโอปอป่ะเออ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 
สวยอยู่เด้
ตอนนี้กำลังนัดทากันค่ะพี่น้องค่ะกำลังนัดทาสิล่ำจะคนนี่
ประมาณ8 คน
อ๋อ8 คนเกมิวก็ได้ไปล่ำเตี๋ย
เกมิวก็ได้ล่ำเกมิวล่ำเป็นยาย
แล้วที่อันเอาเป็น
เกมิวล่ำเป็นยาย
มีเป็นแคน
พอจะได้นะจะได้ทำไมอันเพื่อแสน
จะสนาล่ำอยู่บอก
ไปเศร้าหนาเถอะอีฮามึง
เขาเอาอะไรใส่ง่ายๆแต่ก็ทอด
กูซื้อมากูก็มาใส่ด้วยหน่อยแต่มันกูซื้อมา
อันนี้น้องวีบครับพี่น้องน้องวีบน้องเวฟเกลูก
เขากล้องในเว็บเขากล้องเว็บเขากล้อง
น้องเวฟเกลูกไปบ้านไหนเดี๋ยวผัวบ้านนั้น
น้องเว็บไปบันไดเดี๋ยวพอบันนานเกลู
ดูจะ
กรุงเทพกันจนว่าโมแต่งหนาแล้วเราค่อยกลับมา อีหลีหมู่จะมาตบมือ Happy Birthday
เดี๋ยว มันบ่เล่นนำความจริงเด้อนี่
แล้วไง
เออ เรื่อง
มึงจงเล่นมาก ไอ้สัตว์ มึงจงเล่นบ้าง เพราะว่ามึงจงยอม อันนี้ก็ยอมรับความจริงให้ได้
เออ
เพลงอันลิลลี่ช่วงตัวซะ
นะคะพี่น้องคะ อาจจะมีคำบ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ กะขออภัยกัน
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไร
อย่าถือสาลิง
เออ เอาที่ล่ะ
ลิงอันธพาล พี่กับแม่นเด้ พี่กับแม่นเด้ จะไปบอกเด้
กูบ่เป็นเล่า
ครูบ่ เออ เป็นครู
ครับผม ครูสอน
ลูกกูแล้วก็
อันนี้บ้านพักคำผุนรวมมิตรค่ะ นี่บรรยากาศบ่ายๆ ค่ะพี่น้อง บ่าย 3 กำลังนัดท่าฟ้อนรำนะพี่น้อง พี่น้อง รำแปดคน เป็นงาน เป็นครอบครัวของน้องเฟิร์สนะพี่น้องเนาะ เออ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
ก็หยอกกัน
โอ้ย หยอกกันจังซี่เตี่ย โอ้ย แม่ แม่สิหิวแล้ว
หยอกกัน
แม่สักนิดเดียว
นั่งแค่บ่ลูก ฮะ
เกลูกไปนั่งให้แล้ว
ใช่ล่ะ นั่งไห้คือนั่งโอ่ง ครับ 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 นี่ ครับ ครับ นี่ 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 เออ ครับ ครับ เออ นี่ เกมี่ว่ะ นี่
นั่งไห้วะท่าน
เขาจะยังสูง แล้วชี้ขาอย่างพวกนี้
โอ้ย
เอา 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 เออ เอา นี่ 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 โอ้ย พี่น้อง แต่สะอ่อนให้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากจ้างก็จ้างเลยเด้อพี่น้อง รำหน้าไฟ มื้อใดทีมงานคำผุนว่างกะติดต่อเข้ามาได้เนาะพี่น้อง หลังไมค์ แหล่สดลวดได้ค่ะ
โอ้ย
ครับ ครับ โอ้ย
อันนี้ขึ้นรถให้
นี่ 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 บทไปเลยพี่ เออ นี่ เออ บทไปเลยพี่ เออ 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 ครับพี่น้อง บรรยากาศ อ่ะ เอาคร่าวๆ พี่น้อง พอหอมปากหอมคอ พี่น้องเอ้ย ติดต่อรำหน้าไฟเลยเด้อพี่น้อง ติดต่อกันได้ครับพี่น้อง ติดต่อได้เฉพาะมื้อทีมงานคำผุนรวมมิตรว่างเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ
แม่น
เออ ว่างไปรำได้ครับพี่น้อง แล้วแต่สิให้ ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ มาคือลิงหิวบักกะเบาแท้
คนละเป๊กเท่านั้นล่ะ
เออ ค่าจ้างคนละเป๊กสองเป๊ก
เอาแบบเสี่ยวแบบพูดซิดเอา
เต็มใจทุกงานพี่น้อง นะครับพี่น้องค่ะ อ่ะ บรรยากาศคร่าวๆ
ปรบมือให้กับนางเอก
อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้
ผู้พี่
พอคร่าวๆ ครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับช่อง
ฟิล์มเดย์ สุภาวดี
โอ้ย ช่องฉันแหม
อันแหล่ซวดลวด คำผุนร่วมมิตร
บอ แหล่ซวดลวด channel
เออ แหล่ซวดลวด channel
เออ อ่ะ พี่น้อง บ๊ายบายค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ